ดิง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 แม่ใส่ดากใหม่เร็ว บริหารก้นแล้วนะคะ คุณยายบริหารก้น เออ พูนพูน ค่ะ ยืนตรงแล้วก็ลบธงชาติ ประเทศไทยรวมแล้ว โอ้ย ยายเอ้ย โอยุอุญะ พูน เอาอีกรอบนึง ยืดแต่แม่ยืดแต่แม่อย่าค่อมหลายมันสิหลังค่อม ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง